ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ข่าวแรกก็ไปดูเรื่องของราคาทองคำกันสักที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ทองคำเนี่ยนะครับอยู่บริเวณแนวต้านเนาะ เนื่องจากดอลลาร์นะครับก็ได้อ่อนค่าลงนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีนะครับ ก็ ดอกเบี้ยนะครับลดลงเหลืออยู่ สี่จุดสี่ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคืนนี้นะทำให้การอ่อนค่าลงของดอลลาร์นะครับทองคำก็เลยดีดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าพันธบัตรเนี่ยมันมันมีดอกเบี้ยที่ลดลงแล้วทำให้มีความน่าสนใจนะครับจากคนที่การเทรด สกุลเงินอื่นๆนะครับก็จะมาลงทุนกับทองคำเนื่องจากทองคำเนี่ย นะครับมีผลตอบแทนที่ ไม่ไม่ได้มีดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเนาะนักวิเคราะห์เนี่ยกล่าวว่าการที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยนะครับไม่ไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังขึ้นต่อเนื่องได้นะครับทะลุ สองพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสิบหก แล้วนะครับนี้นักลงทุนก็ยังจับตาดูนะครับว่าข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐในวันนี้จะมีประกาศเกี่ยวกับตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมานะครับไม่ดีก็จะส่งผลให้ทองคำนั้นขึ้นต่อไปอีกนะครับ อ่าทีนี้มาดูทางเทคนิคเพิ่มอีกนิดนึงนะครับใน Time Frame Day นะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า ราคาเนี่ยทำ New High ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่า Indicator นะครับ เอ โอ เนี่ยนะครับไม่ได้ทำ New High ไปนะครับก็ จะให้เห็นว่าราคาแรงซื้อและโมเมนตัมเนี่ยยังไม่สอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะครับในบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเทลงมาได้นะครับต้องดูว่าข่าวคืนนี้จะจะประกาศออกมาแล้วตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะครับแต่คิดว่าเป้าหมายน่าจะไม่เกิน สองพันสามสิบ นะครับถ้าเกิดว่าเกินนี้ขึ้นไปนะครับก็จะไป อยู่ที่ สองพันห้าสิบ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็รอดูแถวๆนี้ก่อนนะว่าราคาเนี่ยจะขึ้นเหนือ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้หรือเปล่านะครับทีนี้ไปดูเรื่องของน้ำมันสักนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้น้ำมันก็ปิดติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรอดูว่าการประชุม โอเปก ที่จะถึงในวันพฤหัสเนี่ยจะลดกำลังผลิตลงหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าลดลงจริงๆก็จะทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นได้เพราะว่าอุปทานเนี่ยลดลงนะความต้องการซื้อก็จะมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูทางเทคนิคกันบ้างเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตี trend line นะครับ เราก็เห็นว่ามันมีรูปแบบของ triangle อยู่นะครับถ้าเกิดว่าราคาหลุดขึ้นมาได้จริงๆนะอันนี้แนวต้านนะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดหนึ่งเก้า นะถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทดสอบแนวรับหรือว่าแรงซื้ออีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าแรงซื้อมีพอแล้วก็ทะลุ trend line อันบนนี้ขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อได้อีกนะครับ โอเคทีนี้ไปดูเรื่องของยูโรกันสักเล็กน้อยนะในฝั่งยูโร ยูโรนะครับเดี๋ยว สักนิดหนึ่ง ค่าเงินยูโรนะครับก็อยู่ที่บริเวณแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังยังอยู่บริเวณนี้อยู่นะก็อาจจะย่อตัวลงมาได้เหมือนกันนะครับเป้าหมายถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสามสาม นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สามสาม บริเวณนี้นะครับเป็นแนวต้านเดิมในอดีตถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นมาจริงๆนะครับแนวนี้เป็นแนวแรกเลยที่ราคาจะขึ้นมานะถ้าไม่ผ่านก็รอราคาลงมาแล้วค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับส่วนจังหวะนี้ เราไม่ควรเข้าบายนะเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่แนวต้านเดิมนะรอให้ราคาลงมาที่แนวรับก่อนนะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับโดยประมาณแถวๆนี้นะถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วยังยืนได้ก็สามารถที่จะบายกลับขึ้นไปได้นะครับโอเคสำหรับรายการสรุปข่าวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ